จีเจียวบอกพระเอกว่าเธออายมากพระเอกให้จีเจียวออกไปก่อนเธอรีบเข้าไปอ้อนพระเอกทำไมอยู่ๆถึงเย็นชากับเธอเมื่อคืนเขาบอกว่าจะปกป้องเธอไปตลอดชีวิตและนี่ก็เป็นครั้งแรกของเธอด้วยพระเอกบอกเพราะเขาคิดว่าเธอเป็นนางเอกจากนั้นก็สะบัดมือเธอออกแล้วบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาไม่มีวันหย่ากับนางเอกแล้วลุกขึ้นแต่งตัวจีเจียวรั้งไว้แล้วถามจะไม่รับผิดชอบเธอหรอเขาเป็นคนพาเธอมาที่นี่เมื่อคืนนี้แต่พระเอกสะบัดมือออกแล้วออกไปอย่างไม่ใยดีทำให้จีเจียวโกรธมากจึงจะกำจัดนางเอกให้พ้นทางจากนั้นก็โทรบอกให้เสี่ยวลู่กำจัดนางเอกทันทีเสี่ยวลู่เลยบอกพระเอกรู้เรื่องเหตุการณ์ที่นางเอกกระโดดตึกเมื่อครั้งก่อนแล้วตอนนี้เขาไม่สามารถช่วยเธอได้ไม่มีใครช่วยจีเจียวเลยเธอเลยคิดลงมือเองเธอมาหานางเอกและบอกว่าการตายของพ่อและแม่และลูกนางเอกเธอเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเพราะพวกเขาคือคนสำคัญที่สุดของนางเอกนางเอกได้ยินก็โกรธมากเข้าไปตบหน้าและบีบคอจีเจียวเมื่อยั่วโมโหนางเอกได้สำเร็จจีเจียวก็ผลักนางเอกแล้ววิ่งไปขอให้คนช่วยหาว่านางเอกกำลังคลุ้มคลั่งผู้ช่วยเข้ามาบอกพระเอกว่านางเอกจะฆ่าจีเจียวพระเอกจึงรีบออกไปจีเจียววิ่งมาจนตกบันไดและหมดสตินางเอกที่กำลังโกรธก็เข้าไปเอากุญแจตีซ้ำแต่พระเอกมาห้ามไว้และเตือนสติหากเธอฆ่าจีเจียวเธอก็จะมีความผิดนางเอกไม่สนอะไรทั้งนั้นคนที่ทำร้ายคนที่เธอรักก็สมควรได้รับแบบนั้นจากนั้นก็จับแจกันมาฟาดจีเจียวพระเอกจึงจับมือไว้และบอกเธอไม่สามารถแตะต้องเขาได้ตราบใดที่เธออยู่ที่นี่นางเอกบอกในเมื่อเขาปกป้องจีเจียวงั้นเขาก็ตายแทนเธอเลยแล้วกันจากนั้นก็เอาเศษแก้วแทงไปที่พระเอกเมื่อเห็นพระเอกยอมโดยที่ไม่หลบก็ตอบว่าที่เขาปกป้องจีเจียวจนยอมเจ็บตัวพระเอกจึงรีบสั่งให้ผู้ช่วยพาจีเจียวไปโรงพยาบาลพระเอกดูแผลที่มือนางเอกแต่เธอก็ห้ามไม่ให้แตะต้องตัวเธอนางเอกเดินเข้าไปเหมือนคนไร้สติแม่บ้านเห็นแผลจึงช่วยทำแผลให้และบอกกับนางเอกว่าเธอเข้าใจที่นางเอกโกรธนางเอกยังไม่ได้หย่ากับพระเอกแต่เขากลับไปมีอะไรกับจีเจียวเมื่อคืนนี้นางเอกจึงคิดที่พระเอกปกป้องเธอวันนี้เพราะกลัวว่าเธอจะฆ่าคนรักของเขาแล้วนางเอกก็รู้สึกคลื่นไส้แต่ก็อดคิดไม่ได้เพราะว่าพระเอกพูดกับเธอเมื่อคืนว่ารักเธอแต่แล้วกลับไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นน่ารังเกียจจริงๆผู้ช่วยขอให้พระเอกไปให้หมอดูแผลพระเอกบอกไม่จำเป็นแผลเล็กน้อยแค่นี้หากเธอต้องการฆ่าเขาจริงๆคงแทงเขาที่หัวใจไปแล้วพระเอกสงสัยเขาแทบไม่เคยเห็นนางเอกเป็นแบบนี้มาก่อนแต่ทำไมอยู่ๆนางเอกถึงผลักจีเจียวจนตกบันไดจึงสั่งให้ผู้ช่วยไปตรวจสอบแล้วเอาผ้าปูที่นอนจากห้องของเขาไปตรวจสอบด้วยเขาอยากรู้ว่าเลือดบนที่นอนเป็นของใครต่อมาผู้ช่วยก็โทรบอกพระเอกว่าเลือดเป็นของนางเอกและจีเจียวจึงไม่สามารถระบุได้ว่าเธอบริสุทธิ์หรือไม่คนรับใช้ที่บ้านเห็นพระเอกนอนกับนางเอกช่วงครึ่งคืนแรกแต่ตอนดึกเขาอยู่กับจีเจียวพระเอกจึงกลับมาหานางเอกที่บ้านเมื่อเห็นเธอคุยโทรศัพท์ก็ถามว่าเธออยากหนีไปกับใครนางเอกตอบว่าที่เมื่อคืนพระเอกไปนอนกับจีเจียวแล้วยังมาใส่ร้ายเธออีกเขาต้องการทำอะไรกันนะพระเอกถามทำไมอยู่ๆถึงทะเลาะกับจีเจียวรุนแรงเพียงเพราะเธอมาค้างคืนกับเขาหรอนางเอกไม่อยากได้ยินจึงให้เขาออกไป นายเอกคิดถึงแม้ที่ผ่านมาเธอจะเข้าใจผิดมาตลอดแต่เราไม่สามารถย้อนกลับไปในอดีตได้แต่เธอต้องอยู่กับพระเอกถึงจะมีโอกาสแก้แค้นตีเดียวเมื่อคิดได้นายเอกก็เข้าไปกอดพระเอกพระเอกจึงบอกนางเอกงั้นเรามากำจัดความเกลียดของเรากันนะเรามาเริ่มต้นกันใหม่นางเอกตกลงพระเอกจึงเข้ามากอดด้วยความรักแต่นางเอกสลัดเขาออกแล้วบอกว่าหลังจาก restart แล้วเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องเก่าอีกและอย่ากำจัดเสรีภาพส่วนบุคคลของเธอและอย่าบล็อกบัญชีส่วนตัวของเธอด้วยพระเอกถามว่าทำไมนางเอกถึงต้องการอิสรภาพนางเอกอธิบายชีวิตนี้เธอไม่เคยได้รับอนุญาตให้ออกไปไหนเลยพระเอกตอบได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้เขาอยากให้เธอปลอดภัยนางเอกคิดว่าที่เขาไม่อยากให้เธอออกไปเพราะเข้าใจผิดเรื่องเธอกับจีหยวนเราเป็นพี่น้องที่โตมาด้วยกันพระเอกจึงบอกให้นางเอกหยุดพูดแล้วเดินยิ้มออกไปจีเดียวเห็นเสี่ยวลู่มาเยี่ยมจึงบอกว่าเธอรอไม่ไหวแล้วเธอต้องการลูกส่วนเขาก็ต้องการเธอเรามาทำสิ่งที่พวกเราต้องการกันเถอะเสี่ยวลู่ก็ไม่ขัดจากการปั๊มลูกให้ทันทีจีเจียวคิดเธอต้องการเด็กคนนี้เพื่อบังคับให้พระเอกรับผิดชอบเพราะคืนนั้นหลังจากนางเอกเดินสลึมสลือออกไปจากห้องไม่ได้สติเธอก็สวมรอยเข้ามานอนกับพระเอกเพื่อให้พระเอกเข้าใจผิดว่านอนกับเธอหากครั้งนี้เสี่ยวลู่สามารถทำลูกให้เธอได้เธอก็จะได้เป็นภรรยาของพระเอกคนเดียวเท่านั้นพระเอกกลับมาบ้านก็เข้ามากอดนางเอกด้วยความรักนางเอกคิดนานมากแล้วที่เขาไม่ได้กอดเธออย่างอ่อนโยนนี้พระเอกรู้ว่านางเอกไม่คุ้นเคยเขาเองก็ยังอึดอัดเล็กน้อยจึงเอามือออกแต่นางเอกจับมือมากอดไว้ในเมื่อต้องการเริ่มต้นกันใหม่เขาก็ต้องทำความคุ้นเคยกับมันจากนั้นก็เข้าไปหอมแก้มพระเอกทำเอาพระเอกอดใจไม่ไหวเข้าไปจูบและมีค่ำคืนที่แสนหวานด้วยกันวันรุ่งขึ้นพระเอกก็นอนมองนางเอกจนรู้สึกตัวพระเอกขอโทษนางเอกที่เมื่อคืนเขาบ้าไปแล้วจากนั้นก็ชวนนางเอกไปข้างนอกด้วยกันมามาถึงพระเอกก็เซอร์ไพรส์นางเอกด้วยการคุกเข่าขอแต่งงานนางเอกสงสัยเราแต่งงานกันไปแล้วไม่ใช่หรอพระเอกบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะแต่งงานกันแล้วแต่เขาเป็นหนี้รักแท้ของเธอนางเอกจึงบอกให้เขาลุกขึ้นทำให้พระเอกดีใจรีบสวมแหวนให้และถามถ้าอยากแต่งงานกับเขาไหม นางเอกคิดเกิดเรื่องขึ้นมากมายเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้จริงหรอแต่เธอจะอยู่กับเขาแบบสวมหน้ากากตลอดไปไม่ได้นางเอกจึงตอบตกลงทำให้พระเอกดีใจเข้าไปกอดด้วยความรักแต่แล้วความสุขก็หายไปเมื่อตำรวจมาจับตัวนางเอกข้อหาทำร้ายร่างกายจีเดียวด้วยเจตนานางเอกยอมให้ใส่กุญแจมือแต่โดยดีแต่พระเอกไม่ยอมให้ตำรวจเอาตัวนางเอกไปจึงโดนคนร้ายที่อยู่ข้างหลังตีหัวจนสลบเมื่อนางเอกเข้ามาในคุกก็ถูกคนของจีเดียวที่อยู่ในคุกทำร้ายเจียนตายและยังเอาแหวนที่พระเอกขอแต่งงานปาลงพื้นจนหักนางเอกเข้าไปเก็บก็โดนเหยียบมือจนสลบไปเสี่ยวลู่ขอให้ทุกคนออกไปแล้วก็ตั้งสถานการณ์ว่าเขามีอะไรกับนางเอกแล้วโพสต์ลงโซเชียลผู้ช่วยบอกว่าเสี่ยวลู่ตอนนั้นที่นางเอกตกระเบียงก็เป็นฝีมือของเขาเมื่อไปถึงพระเอกก็ถามเสี่ยวลู่ว่าเอารูปมาจากไหนเสี่ยวลู่โกหกว่าเขารักนางเอกจากนั้นก็ใส่ร้ายว่านางเอกหลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือแก้แค้นพระเอกส่วนเรื่องที่นางเอกท้องเขาไม่รู้เขาจำได้ว่าป้องกันมาตลอดพระเอกจึงชกหน้าไปหลายหมัดและใช้ไม้ตีกอล์ฟตีน้องชายของเขาจากนั้นก็ให้ผู้ช่วยจับไปขังเพื่อตรวจสอบความจริงแล้วขณะที่นางเอกอยู่ในคุกจีเดียวก็เข้ามาและคนพาตัวจีหยวนที่โดนตีจนสลบเข้ามา และใช้ต่อรองกับนางเอกเพื่อให้นางเอกยอมรับว่าผู้ชายในรูปเป็นคนรักที่นางเอกเอาไว้เพื่อแก้แค้นพระเอกและเด็กในท้องของนางเอกก็เป็นลูกของเขาเธออยากใช้รูปนี้ทำให้พระเอกเลิกกับนางเอกโดยสิ้นเชิงหากนางเอกยอมตกลงเธอรับประกันความปลอดภัยของตีหยวนนางเอกเลยยอมตกลงตีหยวนรู้สึกตัวก็รีบห้ามนางเอกเพราะรู้สึกว่าตีเดียวต้องการยืมมือพระเอกฆ่านางเอกรอเขากลับมาช่วยนะตีหยวนคิดจะหนีแต่ตีเตียวก็สั่งให้ลูกน้องตีจนเขาสลบแล้วให้พาตัวออกไปแล้วขู่นางเอกหลังจากพระเอกมาที่นี่นางเอกต้องเลือกว่าจะทำยังไงเธอรอฟังข่าวดีอยู่นะนางเอกเย้ยตีเดียวช่างน่าสงสารจริงๆอุตส่าห์ปีนขึ้นไปบนเตียงของพระเอกแต่เขาก็ยังไม่สนจนต้องหาวิธีมาใส่ร้ายเธอเพราะเห็นว่าเขารักเธอตีเดียวแต่ว่านางเอกดูภูมิใจกับตัวเองมากเลยนะเดี๋ยวพระเอกมาก็จะได้รู้ว่าเขาฆ่าเธอได้อย่างแน่นอนแล้วตีเดียวก็ออกไปแบบผู้ชนะนางเอกรู้ว่าพระเอกเป็นผู้ชายหยิ่งผยองเขาจะทนเห็นต่อการทรยศครั้งนี้ได้ยังไงเขาคงขังเธอไปตลอดชีวิตแน่นอนต่อมานางเอกถูกนำตัวมาพบพระเอกพระเอกเห็นนางเอกไม่สวมแหวนจึงถามว่าแหวนไปไหนนางเอกเห็นมีกล้องหลายตัวติดอยู่หากเธอไม่ทำตามที่จี้เจียวบอกก็กลัวว่าตีหยวนจะมีอันตรายจึงบอกพระเอกว่าโยนมันทิ้งไปแล้วเธอไม่เคยคิดจะอยู่กับเขาอีกที่เธอกลับมาหาเขาเพียงเพื่อล้างแค้นให้พ่อกับแม่ทุกวันที่เธออยู่กับเขามันทำให้เธอรู้สึกแย่มากทำให้พระเอกโมโหลุกขึ้นถามนางเอกเธอไม่เคยจริงใจกับเขาตั้งแต่แรกนางเอกตอบว่ารู้ตอนนี้ก็สายไปแล้วเขาฆ่าพ่อแม่เธอเธอก็หวังให้เขาเจ็บปวดตายเหมือนกันเขาโง่เองที่มาเชื่อเธอตอนนี้เธอเหนื่อยแล้วไม่อยากเล่นเกมกับเขาอีกต่อไปแล้วจากนั้นก็หนังสือหย่าให้หวังว่าเขาจะเต็มใจหย่ากับเธอแต่โดยดีอย่าลืมว่าเธอเป็นลูกสาวของศัตรูที่ฆ่าพ่อของเขาทำให้พระเอกโกรธจนตบหน้านางเอกอย่างแรงพระเอกยอมเซ็นใบหย่าให้จากนั้นก็บอกนางเอกจงจำสิ่งที่เธอพูดในวันนี้ไว้เขาจะทำให้เธอเสียใจอย่างแน่นอนเมื่อพระเอกออกไปก็ได้แต่เสียใจและขอโทษที่ต้องทำแบบนี้กับเขาบางทีเราอาจถูกกำหนดไม่ให้อยู่ด้วยกันเมื่อนางเอกถูกนำตัวมาขังตีเตียวก็เข้ามาบอกว่าทำได้ดีมากหลังจากนี้เธอจะปล่อยตัวตีหยวนและนางเอกนางเอกคิดว่าตีเตียวคงไม่ใจดีขนาดนั้นบอกเธอมาว่าตีหยวนใช้อะไรเพื่อแลกเปลี่ยนกับการปล่อยตัวเธอตีเตียวบอกว่าเขาให้เงินทั้งหมดที่มีเพื่อช่วยเธอแต่เธอมีคุณสมบัติอะไรเป็นเพราะรูปลักษณ์หรอนางเอกเย้ยอิจฉาที่เธอสวยกว่าหรือไงหยุดอิจฉาเธอเถอะนะพอแม้คุณจะไปทำศัลยกรรมก็เปลี่ยนใบหน้าไม่ได้ตีเตียวได้ฟังก็โกรธมากสั่งให้ลูกน้องเอามีดมากรีดหน้านางเอกแต่ซูหยานเข้ามาห้ามแม้เธอจะเกลียดนางเอกแต่ก็รู้สึกว่าทำแบบนี้มันมากเกินไปตีเตียวเลยขู่ให้ซูหยานกรีดใบหน้านางเอกเองถ้าไม่ทำครอบครัวเธอจะเดือดร้อนซูหยานจึงต้องจำใจทำแต่เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาขัดจังหวะพอตีหยวนได้มาประกันตัวนางเอกแล้วแล้วพาพ่อของตีเตียวมาด้วยพ่อต่อว่าตีเตียวที่ลืมข้อตกลงระหว่างตระกูลตีเตียวไม่ยอมฟังรีบบอกให้ลูกน้องหักขานางเอกตีหยวนจึงขู่หากใครกล้าทำเขาจะยกเลิกการทำธุรกรรมระหว่างตระกูลฉีและตระกูลหยวนทันทีตีเตียวจึงสั่งให้ลูกน้องทำร้ายนางเอกตีหยวนจึงพังประตูเข้ามาช่วยตีหยวนเห็นนางเอกสลบไปก็โกรธมากเอามีดมาแทงขาตีเตียวแล้วบอกพ่อตีเตียวเขาได้ลงนามโอนหุ้น ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือเขาจะให้ทนายจัดการหากลูกสาวของคุณยังทำให้ผู้หญิงที่เขารักได้รับอันตรายเขาจะส่งเธอเข้าคุกข้อหาลักพาตัวและทำร้ายร่างกายจากนั้นก็อุ้มนางเอกออกไปจีหยวนสั่งผู้ช่วยให้เตรียมเฮลิคอปเตอร์เขาจะพานางเอกไปต่างประเทศทันทีนางเอกรู้สึกตัวจึงถามจีหยวนว่าเขาใช้เงินไปเท่าไหร่เพื่อแลกเปลี่ยนกับเธอจีหยวนตอบเขาจะไม่บอกจนกว่าเธอจะพักผ่อนนางเอกเลยให้จีหยวนไปส่งเธอที่บ้านของพระเอกแต่จีหยวนไม่ยอมให้นางเอกกลับไปอยู่กับคนโรคจิตจึงฉีดยาสลบให้เธอหลับแล้วถามผู้ช่วยเขารู้มาว่าเธอเป็นที่ปรึกษาด้านความจำและสามารถลบความจำคนอื่นได้จึงขอให้เธอช่วยลบความทรงจำของนางเอกทั้งหมดตลอดสามปีที่ผ่านมาผู้ช่วยก็รับปากต่อมาผู้ช่วยก็เริ่มสะกดจิตลบความทรงจำของนางเอกด้านพระเอกหลังรู้สึกตัวก็สงสัยทำไมเขาถึงอยู่โรงพยาบาลผู้ช่วยบอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หน้าเรือนจำเมื่อไม่กี่วันก่อนจนเกือบตายพระเอกคิดได้ว่าตอนนั้นหลังจากเขาเซ็นใบหย่าให้นางเอกเขาเสียใจมากจนเผลอขับรถชนพระเอกถามตอนนี้นางเอกเป็นยังไงบ้างผู้ช่วยบอกว่านางเอกอยู่ในคุกต่อมาพยาบาลต่างพากันพูดเรื่องที่นางเอกมีชู้ทั้งที่พระเอกทั้งหล่อทั้งรวยผู้หญิงแบบนี้ตายไปก็สมควรแล้วพระเอกได้ยินก็โกรธมากถามว่าใครตายจนพยาบาลต้องรีบออกไปพระเอกเห็นข่าวที่นางเอกเสียชีวิตในคุกก็ไม่เชื่อรีบสั่งให้ผู้ช่วยไปตรวจสอบและเขาอยากรู้ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนไม่นานผู้ช่วยก็มารายงานว่านางเอกเสียชีวิตแล้วจริงๆทางเรือนจำบอกว่านางเอกติดเชื้อเนื่องจากการผ่าตัดทำแท้งทำให้เธอป่วยและเสียชีวิตตอนนี้ลุงของเธอเอาศพไปฝังแล้วพระเอกไม่เชื่อพยายามจะไปหานางเอกแต่ผู้ช่วยห้ามไว้เพราะเขายังไม่หายดีเมื่อรู้ว่านางเอกตายจริงพระเอกก็รู้สึกผิดและเสียใจมากจนกระอักเลือดออกมาแต่ที่จริงเรื่องที่นางเอกตายเป็นแผนของตีหยวนที่สร้างขึ้นเพื่อไม่ให้พระเอกตามหาเธอด้านพระเอกก็ย้อนคิดถึงวันแรกที่เขาคุกเข่าขอนางเอกแต่งงานและได้แต่งงานกับเธอเป็นครั้งแรกมันเป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขแต่ดีแค่ไหนหากย้อนเวลากลับไปได้ผู้ช่วยเข้ามารายงานว่าเขาพบบางอย่างผิดปกติเมื่อเดือนที่แล้วบริษัทพ่อของตีเจียวได้รับโอนหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากฉีบริษัทของตีหยวนโดยมีเงื่อนไขบางอย่างและต่อมาเขาได้ลดหุ้นเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นครอบครัวของตีหยวนก็ย้ายไปอเมริกาแล้วตีหยวนก็หายตัวไปทำให้พระเอกรู้ได้ทันทีว่านายเอกยังไม่ตายตีหยวนจะไม่ทำแบบนั้นโดยไม่มีเหตุผลเรื่องนี้ต้องมีข้อตกลงเกี่ยวกับนายเอกแน่นอนผู้ช่วยเลยคิดว่าเมื่อสองวันก่อนเขาได้พบหมอที่ทำการผ่าตัดทำหมันให้พระเอกหมอบอกว่าการผ่าตัดทำหมันของพระเอกล้มเหลวทำให้พระเอกโกรธมากเป็นเขาเองที่เข้าใจนายเอกผิดจึงไปคิดบัญชีกับเสี่ยวลูนายเอกตื่นมาก็รู้สึกปวดใจเหมือนสูญเสียสิ่งสำคัญบางอย่างไปตีหยวนเขามาปลอบไม่มีอะไรทุกอย่างจบแล้วพระเอกมาหาตีเดียวแล้วบอกให้เธอถอดเสื้อโค้ทออกทำให้ตีเจียวรู้สึกอายเพราะคิดว่าพระเอกคิดถึงเธอจนทนไม่ไหวอยากมีอะไรกับเธอตรงนี้แต่พระเอกกลับบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเขากับนางเอกหากเธอกล้าแตะต้องของนางเอกอีกครั้งเขาจะไม่เกรงใจ จากนั้นก็สั่งให้แม่บ้านฉีกเสื้อโค้ททิ้งพระเอกเข้ามาในห้องนางเอกก็ย้อนคิดหลังจากที่สั่งสอนเสี่ยวลู่จนยอมรับสารภาพความจริงว่าเขาเป็นคนใส่ร้ายนางเอกและผลักนางเอกตกระเบียงตอนนั้นและยังจับตัวตีหยวนเพื่อบังคับให้นางเอกตอบรับว่ามีความสัมพันธ์กับมันต่อหน้าพระเอกจากนั้นก็ภาพไปเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตแต่ทั้งหมดตีเจียวเป็นคนสั่งให้ทำเพราะเธออยากเป็นภรรยาของพระเอกและตีเจียวอยากให้มันมีเพศสัมพันธ์กับเธอด้วยเพราะเธออยากมีลูกเพื่อหลอกว่าเป็นลูกของพระเอกและนางเอกก็ยังไม่ตายเธอถูกตีหยวนช่วยไว้โดยมีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างกับพ่อของตีเจียวนางเอกอ่านที่ครอบครัวของเธอล้มละลายและพ่อแม่ต้องตายเพราะฝีมือพระเอกก็รู้สึกปวดหัวเพราะจำอะไรไม่ได้ตีหยวนจึงคอยดูแลพระเอกพระเอกสั่งให้ผู้ช่วยตัดขาดความร่วมมือทางธุรกิจทั้งหมดของบริษัทพ่อตีเจียวเพราะนี่คือราคาที่พวกเขาต้องจ่ายต่อมาลูกน้องก็เข้ามารายงานว่าตีเจียวมาคุกเข่าอยู่หน้าประตูเพื่อขอพบพระเอกพระเอกไม่สนใจปล่อยให้เธอคุกเข่าไปตีเจียวตะโกนขอให้พระเอกเปิดประตูตอนนี้เธอกำลังอุ้มท้องลูกของเขาอยู่พระเอกออกมาถามแน่ใจนะว่าเด็กเป็นลูกของเขาตีเจียวยืนยันเธอนอนกับเขาเป็นผู้หญิงของเขาแค่คนเดียวพระเอกจึงบอกให้เธอไปทำแท้งพรุ่งนี้จะมีหมอมาทำแท้งให้แต่เธอไม่ยอมเธอจะไม่มีวันยอมเซ็นชื่อทำแท้งเด็ดขาดเด็กในท้องเป็นลูกของเขาพระเอกจึงสั่งให้คนเอาตัวตีเจียวไปและจับไปขังไว้ในห้องใต้ดินเพื่อตอบแทนเธอเป็นสองเท่าที่เธอทำร้ายนางเอกวันรุ่งขึ้นตีเจียวก็โดนทำแท้งแม้พ่อของตีเจียวจะพยายามมาพูดแต่พระเอกก็ไม่สนสั่งให้หมอทำแท้งต่อไปจนกว่าตีเจียวจะยอมพูดความจริงว่านางเอกยังไม่ตายพ่อของตีเจียวคุกเข่าขอร้องให้พระเอกสั่งให้หมอหยุดและบอกความจริงว่าตีหยวนพาตัวนางเอกไปแล้วสร้างข่าวว่านางเอกตายเพื่อหลอกพระเอกพระเอกให้เวลาพ่อสามวันพาตัวนางเอกกลับมาไม่งั้นลูกสาวของเขาจะโดนทำแท้งด้านนางเอกตอนนี้ก็เริ่มหัวเราะและยิ้มได้อย่างมีความสุขตีหยวนคอยอยู่ข้างๆนางเอกจึงบอกตีหยวนพรุ่งนี้เธอจะไปช่วยงานที่คลินิกของเขาขณะที่พระเอกนั่งดูรูปนางเอกผู้ช่วยก็มารายงานว่าพ่อของตีเตียวพบที่อยู่ของนางเอกแล้วพระเอกเลยรีบไปหานางเอกทันทีเมื่อเห็นนางเอกก็เข้าไปกอดด้วยความคิดถึงแต่นางเอกตอบว่าที่เขาบังคับให้พ่อแม่ของเธอต้องตายแล้วยังมาปรากฏตัวต่อหน้าเธออีกอย่าลืมว่าเธอเป็นลูกสาวศัตรูที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาพระเอกยอมรับผิดทุกอย่างที่เคยทำไม่ดีกับเธอแต่เธออย่ามองเขาด้วยสายตาที่เย็นชาแบบนั้นได้ไหมจะแทงเขาก็ได้จากนั้นก็เข้าไปจูบอย่างคลั่งรักนางเอกจึงเอากรรไกรแทงพระเอกพระเอกก็เข้าใจว่านี่เป็นสิ่งที่เขาสมควรได้รับแต่เธอขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ไหมตีหยวนมาเห็นเลยเข้าไปต่อยหน้าพระเอกพระเอกสวนกลับและให้ลูกน้องพาตัวออกไปพระเอกขอให้นางเอกให้โอกาสเขาอีกครั้งจากนั้นก็พาเธอกลับจีนนางเอกเห็นบ้านก็รู้สึกคุ้นเคยมากแต่ก็จำไม่ได้จึงบอกให้พระเอกทำตามสัญญาปล่อยตัวตีหยวนพระเอกบอกว่าเขาจะปล่อยต่อเมื่อนางเอกจำทุกอย่างได้และให้นางเอกเข้าไปในบ้านผู้ช่วยบอกพระเอกว่านางเอกเข้ารับการสะกดจิตเพื่อลบความทรงจำดังนั้นความทรงจำสามปีที่ผ่านมาเธอเลยจำไม่ได้เธอเลยไม่รู้จักพระเอกพระเอกก็เข้าใจ เขาจะสร้างความทรงจำใหม่กับเธอ จากนั้นก็ทะเบียนสมรสให้นางเอกดู ว่าเขากับเธอเป็นสามีภรรยากันมาก่อนนางเอกพยายามนึกจนปวดหัว ในที่สุดก็จำได้ว่าเขาเคยขอเธอแต่งงานจริงๆ พระเอกเลยสวมแหวนขอแต่งงานนางเอกอีกครั้ง และบอกเธอว่าเขาจะทำอาหารให้ทานนางเอกก็ทอดไข่ใหม่ๆมาให้พระเอกเขาก็ยอมกินอย่างเต็มใจ จากนั้นก็ขอให้เธอไปฮันนีมูนกับเขา แล้วเขาจะยอมปล่อยหยวนไปนางเอกก็ตกลงเมื่อมาถึงพระเอกก็แหวนให้ทำให้นางเอกจำได้ว่าพระเอกเคยซื้อสร้อยให้เธอด้วยแทนความรักที่มีต่อเธอ และต่อมาเธอได้แต่งงานเขานางเอกตกใจจนทำแหวนตกพื้นและบอกพระเอกว่าเธอจำได้แล้วพระเอกจึงเข้ามากอดด้วยความรักแล้วทั้งคู่ก็เข้าพิธีแต่งงานกันอีกครั้ง และยังมีพยานรักในท้องนางเอกอีกด้วยมาดูว่านางเอกตั้งท้องพระเอกก็ดีใจมากดึงนางเอกมากอดด้วยความรักแล้วทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ